วัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ็มออนค่ะ คุณทิมเด้อค่ะ
ครับ สวัสดีครับสมเกียรติชาแนลครับ
สวัสดีค่ะ เอ็มออนค่ะ เอ็มออนกับคุณทิมค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตกินกาแฟกับคนที่เฮาหักเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เอ็มออนสิเสิร์ฟกาแฟกับให้สะให้คุณสมเกียรติเด้อค่ะ รักเธอนะคะจุ๊บจุ๊บ <laughs> กับอันนี้ค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังค่ะ ขนมปัง ใส่มันแซ่บๆค่ะเพื่อนๆค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ น้อยนาค่ะ น้อยนา น้อยนาแต่บ่ได้น้อยนาเด้อจ้า อันนี้ของไอออนค่ะกับโกโก้ค่ะ โกโก้ค่ะ เพื่อนๆค่ะมากินนำกันค่ะ
ครับ กินนำกันครับช่วงเช้า
ก็อยู่สองเท่านี่ละค่ะ เพื่อนลูกลูกหลานก็ไปเฮ็ดงาน หลานก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ค่ะ อยู่สองคนค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปแดจ้าได้ให้ความรักกับกันซึ่งกันและกันเนาะค่ะ
เออขออนุญาตนะครับ
อืม
ขออนุญาตเด้อครับกล้องมัน
แซ่บค่ะแซ่บ กาแฟร้อนกับโกโก้ร้อนกับขนมนะคะ นี่จ้ะ ขนมอร่อยจ้ะ อร่อยค่ะ ใส่ใส่เพิ่นจะเป็นบักพร้าวค่ะ ใส่เพิ่นสิเป็นพายบักพร้าวค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บขออนุญาตเอาช้อนกาแฟนี่แหละเนาะค่ะ กินเลยค่ะ อืม ละมุนลิ้นจ้ะ ละมุนลิ้นค่ะ ละมุนลิ้น อืม อร่อยจ้ะ
ครับ ได้ออกไปธุระแป๊บหนึ่งครับ พอดีมีคนมา
ละมุนลิ้นพ่อ ลองจักคำดู อ่า ลองจักคำจักคำละมุนลิ้นอย่างขนาด มันเป็นใส่บักพร้าว
อ
ละมุนืลิ้น
ม
จ้ะ ละมุนลิ้นจ้ะ
อืม
อืม แซ่บค่ะ
ครับครับครับ
แซ่บเนาะ มันกับกาแฟ
เขาขับรถไปหนองคายน่ะไปซื้อน่ะ
อีกนี่ค่ะ อันนี้คือกันค่ะ เป็นใส่มันค่ะ ยั่วๆอร่อยจ้ะ อร่อย อันนี้เป็นไส้อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะ เอาหมดเลย <laughs> ย่านแต่ย่านแต่คุณสาบ่ได้กินค่ะ คุณสา อืม อันนี้ก็แซ่บค่ะ ชนแก้วชนแก้ว จ้ายกขึ้น จ้าชนแก้วค่ะ มาเด้อค่ะกินกาแฟ
เมื่อกี้นี้บ่เห็นบ่เห็นหัวเน่งๆของผมเกียรติสะดอกก็เลยไปปรับมุมกล้องใหม่ ครับตอนของคุณเอมอนเพิ่นจะถ่ายแนวตั้งครับ
ของเอ็มออนกินโกโก้
มันก็บ่มีปัญหาเรื่อง ความสูงครับแต่ผมมันถ่ายมุม ถ่ายตะแคงเนาะ
จ้ะ อร่อยอร่อย
อือหือ
กาแฟใส่
ข้าวอ่อนเลยเนาะ
ข้าวอ่อนจ้ะใส่บักพร้าวอ่อนค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บ คนเฮาก็ตื่นขึ้นมาก็ สิมีกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะกำลังใจซึ่งกันและกันจะให้เฮาเฮ็ดดำรงชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะค่ะแต่ละมื้อ
ให้กินข้าวได้บ่ล่ะเอ็มบอน
บ่ได้แต่บ่กินแล้วสายๆเขากินข้าว
เนาะ กินตอนเที่ยง
อืม มันจะมีลาบเป็ดจ้ะเพื่อนๆค่ะ
ให้ลาบเป็ด
เดี๋ยวเป็นไร
เฮ็ดลาบเป็ดแต่เมื่อคืนนี่ครับ
อร่อย
เอฟ ซี ครับ เฮ็ดลาบเป็ดแล้วบัดนี้มัน ลูกเขาซื้อมาหลาย ก็เลยแบ่งไว้ แบ่งไว้ปรุงนะครับบ่แม่นแบ่งแบ่งที่ปรุงแล้วเด้ แบ่งที่ ที่ยังบ่ได้ปรุงนะครับเอาไว้ มาปรุงมื้อเช้านี้ ให้ลูกกินก่อนไปเฮ็ดงาน พ่อแม่ก็จะได้กินนั่นแหละที่เหลือนะครับ ซื้อมาหลายครับเมื่อวานนี้ ลูกสาวลูกเขย หลานอยู่กันเต็มสตรีมแล้วเมื่อวานเนี่ย บรรยากาศแบบครอบครัวเนาะครอบครัวเขาก็อยู่กันแบบไทยๆนะครับครอบครัวผมอยู่แบบไทยๆ กินข้าวนำกัน เสาร์อาทิตย์วันหยุดนี่ลูกเต้าก็มา กินข้าวนำกันก็พ่อกับแม่ ครับ บ่อีหลีเขาก็จะบ่นั่นน่ะเขาจะมาหาทุกวันหยุด เสาร์อาทิตย์ ก็ได้พบปะสังสรรค์เว้านัวหัวม่วน เฒ่าแล้วเด้ครับตกมาปีนี้ทุกคนเนาะวิถีทุกชุมชนซุมื้อนี้ก็ มีการ ทำมาหากินก็บ่ว่าละแต่ละคนก็ความ อ่านั่นก็บ่คือกัน ส่วนผมนี่ก็เลือกในวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ แบบบ้านๆอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่คือจั่งพ่อแม่โบราณเพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจั่งซี้ครับ เขาก็มีความสุขระดับหนึ่งบ่รวยก็ ก็อยู่ได้ครับเราบ่ได้เราบ่ได้อยู่โดดเดี่ยวครับอยู่กันแบบครอบครัวครับครอบครัวครอบครัวใหญ่ ผมและคุณในบอลแล้วก็ลูกเขยสองคนลูกสาวสองคนแล้วก็หลานสามคนครับ โอ้มันก็หลายอยู่เดะล่ะครับผมว่าแปดเก้าคนน่ะครอบครัวผมอะ ครับ เวลาเฮ็ดหยังก็ เฮ็ดแบบ ครึกครื้นครับ เฮ็ดน้อยมันก็บ่พอกันกินนะเฮ็ดหลายว่ามันเป็นบุญ ครับโต๊ะกินข้าวก็ยาวเหยียดแล้วครับเวลานั่งกินข้าวกัน
กิน เครียด อันเบิ่งหนอนอยู่ดอกค่ะ เบิ่งหนอน หนอนมันมีบ่จ้ะ
แต่ว่าคุณนวรนี่เลาเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวนะครับเลาเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเสน่ห์ปลายจวักเลานั่นหลายโพดอะ แต่ว่ากินเลาเลาบ่ค่อยหิวนำคันยามเราสิกินเลาก็ว่าเลาบ่อยาก ก็บ่รู้เลาไปอิ่มทิพย์มาแต่ไสบุ ผมกินข้าวผู้เดียวผมล่ะกินข้าวบ่แซ่บผมน่ะ คือมื้อนี้กินกาแฟก็ต้องกินนำกัน เอา หมอ โดนๆดอกก็สิได้มีโมเมนต์นี้มานั่งกินกาแฟนำกันส่วนใหญ่ก็สิไปไผไปมันกินไผกินมันตื่นเช้ามาก็ทำหน้าที่ของเจ้าของลูกเต้าไปโรงเรียน ลูกหลานไปโรงเรียน เบิดพู้นล่ะไปส่งเขาไปโรงเรียนแล้ว ก็ค่อยมีเวลามานั่งกินกาแฟครับบ่ได้นั่งเช้าปานใดครับก็ให้มันแล้วเสร็จสรรพธุระส่วนตัวเจ้าของ ส่งลูกส่งหลาน ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วมานั่งรีแลกซ์คุยกันเนาะตามประสา อ่า คนว่างเวียกเนาะบ่แม่นคนอึดเวียกคนว่างเวียก
พอแล้วล่ะมัน
เอ่ออยู่ในลักษณะชุมชนหมู่บ้านก็ทุกคนก็ มีวิถีชีวิตไปไผไปมัน เฒ่าแก่ก็อยู่บ้านนะครับ เอาคุณไอ้บอล เธอขึ้นนานกินแท้เนี่ย โกโก้เธอยังเต็มแก้วอยู่นี่ ครับ เอฟ ซี ครับอ่าชนแก้วครับเอาชนแก้วเพราะป่านอันนั้นเนาะพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับอันก็ขอม่วนท้ายท้ายคลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจ ส่งความสุขให้ เอฟ ซี ในตอนเช้านะครับมีกำลังมีพลังในการทำงานต่อสู้ครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ